คลิปนี้เตยจะพาไปเที่ยว shirakawago กันค่ะ เป็นหมู่บ้านโบราณที่สวยแล้วก็น่าไปเที่ยวที่สุดในญี่ปุ่น และที่เนี่ยยังได้รับเป็นมรดกโลกด้วยค่ะ อยู่ที่จังหวัดกิฟูประเทศญี่ปุ่นค่ะ วิธีการเดินทางที่สะดวกแล้วก็เป็นที่นิยมกันมากที่สุดเลย ก็จะเป็นการนั่งรถบัสมาจากเมืองทาคายาม่าค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ ห้าสิบ นาที ค่าโดยสารไปกลับก็ ห้าพันสองร้อย เยนต่อคนค่ะ จุดที่ทำให้หมู่บ้าน shirakawago โดดเด่นแล้วก็มีชื่อเสียงมากๆเลย ก็จะเป็นทรงตัวบ้านที่เป็นทรงสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ ที่เนี่ยเขาจะเรียกว่าหลังคาสไตล์กาโชที่ถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันหิมะกองทับถมกันบนหลังคานั่นเอง ส่วนใครที่ไปเที่ยวที่นี่ค่ะ ในหมู่บ้านก็จะมีพื้นที่ให้เราเดินเล่นเดินชมวิวกว้างอยู่พอสมควรเลย มีทั้งร้านค้าและอาหารคาเฟ่ให้เราแวะกินแวะเที่ยวกันไปเรื่อยๆค่ะ และภายในหมู่บ้านยังมีศาลเจ้าสวยๆด้วยนะ มีมุมถ่ายรูปดีๆอีกเพียบเลยค่ะ และจุดไฮไลท์ที่เราอยากแนะนำสำหรับที่นี่ค่ะ จุดแรกก็จะเป็นจุดชมวิวมุมสูงที่สามารถมองเห็นทั้งหมู่บ้าน ตรงจุดนี้คือสวยมากๆ เรียกได้ว่าใครมาก็ต้องแวะขึ้นมาชมวิวถ่ายรูปกัน โดยการขึ้นไปตรงนี้จะมี สอง แบบด้วยกันค่ะ สามารถนั่งรถบัสจากด้านล่างหมู่บ้านขึ้นมาได้ค่ะ ค่ารถคนละ สองร้อย เยน หรือว่าจะเดินขึ้นมาเรื่อยๆก็ได้ค่ะ ประมาณ สิบห้า นาทีเท่านั้นเอง และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เป็นมุมยอดฮิตเลยค่ะ ก็จะเป็นบ้านสามหลังที่อยู่ซ้อนกันสวยงาม ตรงจุดเนี้ยต้องบอกว่าเดินไกลหน่อยค่ะ จะอยู่ท้ายหมู่บ้านเลย หากใครหาไม่เจอก็สามารถพิมพ์ใน Google Map ได้เลยว่าบ้านสามหลัง shirakawago ค่ะ ที่หมู่บ้าน shirakawago ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านที่สวยมากๆ และเราสามารถมาเที่ยวได้ทุกฤดูเลยค่ะ แต่ฤดูที่คนนิยมชอบมามากที่สุดก็จะเป็นฤดูหนาวที่มีหิมะปกคลุมทั้งหมู่บ้าน เอาไว้ว่าหากเราสองคนมีโอกาสมาอีกก็อยากจะมาเที่ยวช่วงหิมะสวยๆเหมือนกันค่ะ